อ่าอีกจักคลิปพี่น้องอีกจักคลิปเนาะเตรียมโตรอสิหมุนแล้วพี่น้องมาได้มันบ่ายโมงแล้ว เวลาขับเคลื่อนแล้วพี่น้องเนาะทีมงานกำลังเตรียมโตรอหมุนพี่น้องมานี่ ออกเดินทางสู่เซนวลนะครับทีมงานวงดนตรีหนุ่มแสงเดือน ได้ทำการแสดงมืออื่นพี่น้องแต่ว่ากาสิล้อหมุนแต่มื้อนี้ล่ะเพราะว่าทีมงาน วิธีเครื่องเสียงก็ต้องออกเดินทางก่อน สตาร์ทรถแล้วพี่น้องได้เวลาเคลื่อนแล้ว อ่ะทั้งพุ่นกับซีเมนแดนเซอร์เนาะกำลังซ้อมทวนเพลงกันอยู่ อ่ะเติมเติมอยู่ทั้งพุ่น ทีมงานแดนเซอร์กำลัง ทวนเพลงซ้อมเพลง อ่ะ ทางพี่ทีมงานเฮากัด สิได้ออก เคลื่อนล้อหมุนบาดเลย ได้เวลา ตามเลิกตามยามแล้วเพิ่นก็ให้ออกแล้วแม่ใหญ่ก็คุ้มให้ออกแล้วตอนนี้ เอา สามขั้นพูนขั้นหลังอีก พอยายเดก็มาแล้ว ล้อหมุนแล้วได้เวลาละบ่ายโมง ไปบาดนี่ ไปไปไปเตรียมถอยออกมา เบิ่งทางด้านแดนเซอร์ซ้อมทั้งพี่ก็ กำลังขมักเขม้น คนใดนี่ก็ขนของขึ้นเบิดแล้ว เตรียมออกเดินทางคือกันนี่ก็ดี อ่ารถขนเครื่องดื่ม
ไปต่อจ้าไปต่อ ชุบฮิเฮ้
เอา ไปกินข้าวกันลูกปะ ปุ่นกำลังกินข้าวทีมงาน ล้อหมุนแล้ว ทีมงานก็กินข้าวซะก่อนจังสิออกเดินทาง ได้หยังกินข้าวเที่ยงข้าวเพี้ยนข้าวง่ายเฮาจนว่าบ่ายแล้วเนาะ ตำบักหุ่งก้อยปลาโอ้ย เอาผู้นั้นกินหยังสั่นบ่ายๆอยู่ผู้เดียว กินหยังเนาะสาวตูน ก้อยปลาโอ้แนวมักเพิ่นนั่นเนาะก้อยปลาเนาะ
พอดีเบิด
ไสใส่เบิด ผู้ใดย่างผ้าหนึ่งอยู่ทางหลังผู้ใด ผู้ใดล่ะเหยียบรถเบิ่นๆอยู่ในรถบ่ทันได้ออกมาอยู่ได้เวลาแล้ว เอายกน้ำใส่ในเด้อบ่มีน้ำกินเด้อหมู่เจ้า น้ำคือบ่มีละบาดนี่ โอ้ยหมดมาแต่ไสนี่ พ่อใหญ่คือว่างัวน้อยตายตัวหนึงบ่ งัวน้อยตายคาท้องบ่ <laughs> โอ้ยสิได้งัวสิได้ลูกงัวแน่ก็บ่ได้ งัวออกลูกมันไปตายคาท้องซ้ำได้ มาต้มน่อง
ก่อนเด้อก่อนเด้อเพี่
ใช่ล่ะนี่บอกพูดมัน พูดงัวหน่อยพ่อใหญ่ตะลิโตน ว่าท่านได้ออกจากท้องแม่ซ้ำ เขาเจ้าคั่วแล้ว เสียนงัวหน่อยพี่น้อง โอ้เผามาอย่างดีตัวนี้เนาะ เฮ็ดจะได้เจ๊กุ้ง ต้มบ่ เสียนงัวหน่อยพี่น้องงามงาม โอ้ยเสียดายเด้ว่าสิได้งัวเลี้ยงแน่ว่าแต่พ่อใหญ่ว่า มันออกมา อันนี้จ้อยพี่น้องเอ้ยเลยเป็นสิเป็นสินงัวเผาซ้ำ
ปวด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 นี่
เอาต้มเจ๊กุ้งเจ้า นี่เด้กำลังข้างน้ำร้อนอยู่นะ สลับผ้าขาวผ้าน้ำทีมงานแดนเซอร์เฮามา
มากินไหม
อาลูว่าแต่งมากินปุ่นบ่มากินโตกินตังดีๆสิมา
กินอยู่โต๊ะไปแล้วโต๊ะ
พี่พี่พี่โตเฮาอยู่พี่มา
อันนี้คือไม่ต้องบอก
เอาเจ๊กุ้ง
ใส่ละหัวหน้าอึ้งพระเจ้าคือบ่เอิ้นมากินข้าว
เออมาเออมากิน
หัวหน้าอึ้งหัวหน้าเสียงหัวหน้าทุย ผู้ใดแน่ล่ะจานเหี่ยวบ่อยู่พุ่น เอิ้นกันมาเออยกน้ำให้พ่อใหญ่ก็ลูก ยกน้ำให้พ่อใหญ่แน่นั่น บ่มีน้ำกินได้นั่น
ไปตัวเอา
ไปกับเอาเนาะ
บาวดอก หัวเอา
นี่เด้ผ้าหนึ่ง
ผ้าหนึ่งเอาอะไรก็
อืม
เอาหลับปลาจะไปกิน
ซุ่มนั่นบ่ทันได้มากินน้ำอยู่ แสงอึง ทุย เออยังทันได้มาผมกำลังถอยรถอยู่บนเด้
แบ่งเอานี่ แบ่งเอาหลับปลากดปลา
ผู้บ่ทันมาก็หาคนเนาะ
ไม่แบ่งเอา แบ่งเอา
ถอยรถอยู่พุ่นหนาวท่าเพิ่นมากินพร้อมกันสั่น ถอยออกมาแล้วพี่น้องได้เวลาเคลื่อนแล้วได้เวลา ล้อหมุนแล้ว ขั้นนี้ออกยากก็มูวันเป็นรถยาวสิบสองล้อ อืมควัน โยกหน้าโยกหลังวิทย์ หลังคาก็จนบุ่มหมดแล้ว โยกมาโยกมา ไปออกไปแล้วขั้นหนึ่ง ถอยออกไปแล้ว ออกไปจอดถ่ายอยู่ข้างนอกซะก่อนถ่าไปเคลื่อนขบวนพร้อมกัน อ่า จังกันนี่บ้านนี้แล้วก็ต่อกันออกไปพี่น้อง ทางนี้เทอร์โบบ่ทันแล้วอยู่ยังซ่อมเทอร์โบบ่ทันแล้วอยู่ทางนี้ ยังในยองเทอร์โบอีกอยู่ เขาแต่งปลาเขามาให้ละเอียดมาแล้วแนวกินน่ะ ทางนี้บ่ทันแล้วอยู่ เอากันแต่เมื่อวานพุ่นพี่น้องเครื่องปั่นไฟนี่เทอร์โบ มันหลุด บ่ทันแล้วอยู่ คันนี้เด้สตาร์ทไว้แล้วบ่คันนี้เพราะยายเดรับผิดชอบคันนี้ <laughs> สตาร์ทแล้วคือกันคันนี้ก็ได้เตรียมไล่กันออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย คันนี้บ่ได้ขนขึ้นขนลงยากคันนี้ เก็บไว้เทิงรถตลอดไปฮอดงานจังได้เอาลงอ่ะ ยามเลิกงานแล้วก็เก็บขึ้นรถเอาเข้า ลงรถไว้แล้วก็จอดไว้เลยคันนี้ ส่วนคันอื่นยังว่าได้ขนขึ้นขนลงแน่อยู่ อืม อยู่ในโรงเก็บของในกัด ตู้ออเดอร์แปดในกัด บ่ทันได้เอาออกไปเช็คได้จักโตเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะลังโตก็ใส่ได้ลังโตก็ต้องได้เช็คใหม่เบิดนะออเดอร์แปดตัวนี้ ไปไปเดินทางตลอดปลอดภัยทีมงานเฮา เออ หาเงินหาคำมันหมานโศกโศกลาบลาบ เออ กำลังขับเคลื่อนกำลังได้เวลาเดินทาง ได้เวลาเดินทางแล้วก็ ล้อหมุนแล้วบัดนี้
ไปพบพี่พบน้องทั้งเส้นนวลพุ่นละเพื่อน
แมนแมนมืออื่นมืออื่น
เพื่อนพี่น้องเลย
แต่ว่าทั้งกัน พี่ก็สิออกเดินทางแต่มื้อนี้ละเพราะว่า
ไปเตรียมเครื่อง
สิได้ไปตั้งเวทีเครื่องเสียงถ่า
แม่นแม่น
มืออื่น
อากาศหนาวดิ
หนาวนั่นแหละยังวะ ก็ย่านก็ได้ไปมืออื่นอยู่มื้อนี้ท่านได้ลงไปดอกมืออื่นวันหลังสิน้ำก้นไปหนาวย่านบ่มีหม่องอยู่
เอาสิไปก่อนไปนอนเต็นท์
อ่าๆมืออื่นจังสิน้ำก้นไปดอกกัน มันหนาวพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นบ่ล่ะจังสิได้ลงไปแต่ว่ามื้อนี้ก็ให้ทีมงานเดินทางก่อน นะครับ เอาไปบาทนี่ได้เวลาแล้วล้อหมุนแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิออกเดินทางบาทนี่ จวดจาดฟาดเบื้มทีมงานวงดนตรีนมแสงเดือนยาวเซนวลมื้ออื่นพี่น้องพ้อกันเด้อ